เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปกินบุฟเฟ่ปิ้งย่างซีฟู้ดที่เป็นกระแสแรงมากค่ะคุณแม่ เขาบอกว่าเป็นเจ้าดังนนทบุรีเลยคนไปรีวิวเยอะมาก ที่ร้านเขาจะมีเป็นบ่อกุ้งอยู่ข้างโต๊ะให้ตักได้เองแบบนี้เลยจ้ะ คือถ้าจะเอาสดกว่านี้ต้องไปกินในทะเลแล้วทุกคน รายอาหารก็คือเลิศนะจ๊ะซีฟงซีฟู้ดอย่างเยอะ และราคาก็คือดีงามต่อกระเป๋าตังค์มาก เอาง่ายๆว่าที่จะได้เห็นทั้งหมดในคลิปนี้นะฮะกินได้ทุกอย่างทั้งซีฟู้ดปิ้งย่างเกาหลีของคาวของหวานเครื่องดื่มของกินเล่นอะไรก็คือรวมหมดแล้ว นั่งได้สองชั่วโมงครึ่งเริ่มต้นที่สี่แปดเก้าแต่ถ้าอยากกินปูนึ่งกุ้งนึ่งมาให้ร้อนๆแบบเรานี่เพิ่มอีกแค่ร้อยเดียวเองทุกคน เปลี่ยนตะแกรงเติมถ่านอะไรก็คือฟรีหมดนะจ๊ะ ร้านนี้เขาจะชื่อว่า Star Buffet นะฮะจะอยู่ที่นนทบุรีติดถนนศรีบางหลวงตรงข้ามกับซอยห้าเลยหาง่ายๆ ใครที่เป็นกุ้งย่าง lover มาตักกันให้หนำใจได้เลยจ้ะทุกตัวก็คือดีดๆเด้งๆเป็นๆแบบนี้เลย หรือใครไม่อยากน็อกเองนะฮะเขาจะมีแบบที่น็อกไว้ให้เราแล้วด้วย ตรงนี้ก็คือเลือกตักได้หมดเลยปูเปอร์อะไรเพียบพับไปหมด เอาจริง feel เหมือนเรามาเดินตลาดปลาหมึกเขานี่มาครบแทบทุกสายพันธุ์หอยเหยมาแบบละลานตาไปหมด แมงดามาเป็นตัวตัวหอยนางรมมาเป็นกระบะแบบนี้เลยจ้ะแม่ และอยากให้ดูความหอยเชลล์กระเทียมชีสเขานี่คือสะใจมาก แซลมอนแซลมอนก็คือมีหมดจ้ะ ทะเลดองของร้านนี้เขาจะมีทั้งกุ้งทั้งปูแมงกะพรุนแซลมอนตักไปได้แบบจุกๆ หรือใครอยากจะกินปิ้งย่างเกาหลีนี่อยากให้ดูหมูเขาก่อน นึกอะไรออกก็คือมีหมดสามชั้นหมักซอสสันคอนู่นนี่ หรือใครอยากจะกินเป็นหมูสไลด์เขาก็มีตู้แยกไว้ให้เราด้วย เนื้อองเนื้อออสนี่นะฮะมีหมด และตัวสเต็กนี่เขาแล่มาให้เป็นชิ้นสวยๆแบบนี้เลย ผักนี่เรียกได้ว่าแทบจะยกส่วนมาให้แล้ว น้ำจงน้ำจิ้มมีให้เลือกเยอะมากใครชอบตัวไหนก็ดูเอาเด้อแซ่บทุกตัว ตอนนี้ก็คือพูดไม่หมดจริง กับข้าวของกินเล่นงานแรงงานดีนะจ๊ะว่าไม่ได้ อาหารไทยเพียบ พิซซ่าของเขาเป็น homemade ด้วยแป้งอันนี้คืออร่อยมาก สปาเกตตี้นี่คือยั่วสุดๆ ของทอดนี่อยากกินอะไรก็ตักเอาได้เลยจ้ะ และที่เด็ดของที่นี่คนชมมาเยอะก็คือขนมหวานร้านนี้จ้ะ เป็นขนมไทยทำเองแต่ละอย่างก็คือกะทิหอมมาก เครื่องดื่มที่เห็นทั้งหมดนี้ก็คือรวมหมดแล้วนะจ๊ะมีให้เลือกเพียบ ไอติมในตู้ก็ตักเอาได้เลยผลไม้เขาจะแช่เย็นไว้แบบฉ่ำๆชื่นใจมาก เอาจริงๆแค่เดินดูลายอาหารนี้เขาก็เหนื่อยแล้วของเยอะจัด ส่วนตัวเราว่าซีฟู้ดที่นี่คือสดจริงเนื้อมาแบบเด้งๆหวานๆกินคู่กับน้ำจิ้มแซ่บๆนะแม่เอ้ยฟินมาก ใครที่อยากจะตามมาลองนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดพิกัดไว้ให้ในคอมเมนต์ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะทุกคนร้านนี้ชื่อว่า Star Buffet กินได้แบบจุกๆคุ้มๆสองชั่วโมงครึ่งเริ่มต้นที่สี่แปดเก้าแต่ถ้าอยากกินปูนึ่งกุ้งนึ่งแบบเราในคลิปเลือกเป็นห้าแปดเก้าได้เลยจ้ะราคานี้ไม่มีบวกเพิ่มแล้วร้านเขาจะเปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงห้าทุ่มแต่ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่เขาจะเปิดตั้งแต่บ่ายสามเลยนะฮะที่จอดรถของร้านเขาก็คือกว้างมากชาวนนทบุรีใครเคยไปมาแล้วคอมเมนต์มาบอกกันด้วยวันนี้ผมมายั่วน้ำลายแค่นี้ละฮะบายบาย